เพราะอะไรยังไงถึงต้องใช้กันมาดูกันนะคะ ในส่วนของ 5 เหตุผลที่ว่าทำไมต้องเลือกใช้ fx4 max คันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับนุกอีกครั้งนะคะ วันนี้นุกจะพามาชมในส่วนของรถที่เป็น fx4 max คันนี้กันนะคะ ว่าของรุ่นนี้เขามีอะไรยังไงที่น่าใช้และน่าสนใจบ้าง ซึ่งหลักๆเราจะบอกก่อนเลยว่าในส่วนของ fx4 max รุ่นนี้ ในส่วนของตัวขนาดไซส์เครื่องยนต์เองก็ดีของเราไม่ได้ต่างกันกับของ Raptor เลย หรือของตัว Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อเลย นั่นก็คือจะเป็นเครื่อง 2.0 Bi-Turbo เป็นระบบขับเคลื่อน 4x4 นั่นเองนะคะ ของรุ่นนี้ในส่วนของกำลังหรือแรงม้าเราจะอยู่ที่ 213 ม้านะคะว่าในส่วนแรกเนี่ยที่นุกบอกไปว่า 5 เหตุผลที่ควรใช้ของ fx4 max มีอะไรบ้าง 1. ในส่วนของตัวโช้คอัพของรุ่นนี้ทั้งในส่วนของโช้คด้านหน้าและด้านหลัง เราใช้เป็นของโช้ค Fox 2.0 Monotube นั่นเอง ซึ่งในส่วนของโช้ครุ่นนี้ค่ะ ต้องบอกว่ามีการปรับน้ำหนักแรงบรรทุก ตามการใช้งานของรุ่น fx4 max เลย ซึ่งมีการปรับตั้งมาสำหรับการใช้งานรุ่นนี้จริงๆ เท่านั้นยังไม่พอ ในส่วนของตัวด้านหลังเองก็ดี ของเราจะมีในเรื่องของการใช้ที่เป็น sub tank เข้ามาให้ด้วยนะคะ เพราะตรงนี้การใช้งานก็คือจะให้ความคงทนที่มากขึ้น แล้วก็สมบุกสมบันเหมาะกับการเป็นออฟโรดจริงๆ 2 เลยนะคะ ที่น่าใช้มากๆเลยก็คือในส่วนของตัวยางนี่เองนะคะ ยางตัวนี้ของเราจะมาในส่วนของขอบ 17 กันนะคะ เป็นในส่วนของยาง all terrain ยางที่ให้มาก็คือจะเป็นของ BF Goodrich นั่นเอง เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ไม่ว่าจะด้วยจากดอกยางหรือหน้ายางเองก็ดี มีขนาดไซส์ที่เหมาะกับการลุยมากๆเลย ไม่ว่าจะใช้ในเรื่องของที่เป็นถนนพื้นเรียบก็ดี หรือลุยในทางขรุขระนุกมั่นใจมากเลยว่ายางชุดนี้จะสามารถทำให้เราไปถึงจุดหมายของเราได้สบายๆ จุดที่ 3 ของเราเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวคอนโซลนั่นเองนะคะ จะมาช่องพร้อมอุปกรณ์สำหรับการเชื่อมต่อในส่วนของการใช้งานได้คือในส่วนตรงนี้ค่ะ เราจะมีช่องต่ออุปกรณ์การใช้งานให้ถึง 6 ช่องเลยที่เป็นในส่วนของตำแหน่งเชื่อมต่อ AUX ในส่วนที่ 4 เลยก็คือในเรื่องของตัวเบาะนั่นเอง เพราะงั้นเบาะตรงนี้ที่เราใช้จะเป็นในเรื่องของเบาะหนังผสมกับ วัสดุที่เป็น Alcantara นะคะ ตรงนี้จะให้ความกระชับมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาที่เรา นั่งอยู่บนเบาะตัวนี้ค่ะ การทรงตัวของเราในการขับขี่รถเนี่ยจะทำได้ดีมากขึ้น เพราะว่ามันจะมีความหนืด เพราะงั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะลื่นหรือว่าหลุดออกจากโครงเบาะ นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโครงก็ดีที่ทำขึ้นมาก็คือจะมี curve รับทั้งหมดให้รวมถึงมีปีกด้านข้างขนาดใหญ่ นะคะ อันนี้สายลุยต้องชอบแหละ ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่นึกว่านั่งได้สบายจริงๆ ในส่วนของคันนี้ไม่ว่าจะเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อนะคะ แต่การใช้งานของเราเนี่ยจะเป็นแบบพาร์ทไทม์เพราะฉะนั้นคือเราสามารถเลือกปรับได้เลยว่าจะต้องการเป็นในส่วนของขับ2 High 4 High หรือว่าเป็น4 Low ตรงนี้สามารถปรับเลือกได้นะคะหนึ่งในเรื่องของความประหยัดของเราก็จะมีมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าถ้าเกิดต้องการใช้งานในเมืองด้วยไม่ต้องการให้เป็นขับ4ตลอดเวลานุกว่าตัวนี้ตอบโจทย์ เพราะฉะนั้นจริงๆคือ 5 ข้อหลักตรงนี้น่าใช้มากๆในรุ่นนี้จริงๆนะคะ รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าคันนี้ราคาของเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่ดูต้องบอกเลยว่าคันนี้ราคาของเราเนี่ย สมเหตุสมผลกับการใช้งานจริงๆ ขายอยู่ที่ 1,180,000 กับ 9,000 บาท ซึ่งรุ่นนี้เราจะมีให้ลูกค้าเลือกกันอยู่ที่ 5 สีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำ สีน้ำเงิน สีแดง รวมถึงคันนี้ที่เป็นสีพิเศษในส่วนของสีเทานะคะ ที่เราโชว์ให้ดู สีพิเศษตรงนี้จะมีการเพิ่มราคาอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนชอบสีไหน ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวนุกขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้า ขอบคุณค่ะ